มึงอย่าบอกใครนะ นี่แหละที่สุดแล้วของเมนูลดน้ำหนักนะครับ โจ๊กไข่ขาวครับขั้นต้นครับ ไข่ขาวครับนี่ซื้อสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะตอกเองก็ได้ อีกอย่างที่สำคัญครับ น้ำเปล่า เราใช้น้ำอุณหภูมิทั่วไปนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนในปริมาณเท่ากันครับ ครึ่งต่อครึ่งกะเอาคร่าวๆด้วยตาก็ได้นะครับหลังนั้นตีให้เข้ากันครับ ใส่ไมโครเวฟครับ ความแรงสูงสุดครับ ใส่เข้าไป กดไว้ยาวๆเลย ตรงนี้หน้าที่ของเรานะก็คือ นั่งเฝ้าครับ เมื่อไหร่ที่แบบว่าฟองมันเริ่มบุดๆๆตีครับ เปิดมาตี เปิดมาตีเรื่อยๆเลย จนกว่าโจ๊กไข่ขาวเนี่ยมันจะได้ consistency หรือความเหนียวคล้ายๆโจ๊กมาเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ เนี่ยหน้าตาเงี้ยเริ่มที่ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วโอเค นี่ดู texture นี่เหมือนโจ๊กเลยนะครับ ไม่มีความคาวเลยนี่คือ fat 0%นะครับ โปรตีน 100%แล้วก็แคลอรี่ต่ำมาก ทั้งหมดนี้น่าจะมีแคลอรี่ประมาณ 40 แคลอรี่นะครับ ใส่เกลือนิดนึง พริกไทยหน่อยนึง น้ำเลียบอกไก่นะครับ อันนี้คืออกไก่ผัดน้ำเลี้ยงผัดด้วยน้ำเปล่านะครับ ไม่มีไขมันเลย fat 0%นี่เราให้ร้านดีเจภูมิเมนูเป็นคนผัดให้นะครับ มันเหมือนกับเรากินไข่ขาวต้มกับอกไก่ต้มเท่าดา มาลองชิมดูนะครับ กินนี้2 วันน้ำหนักไม่ลงตีนถีบหน้ากูได้เลย ดีมาก มันเหมือนได้กินข้าว บางทีคือคนเรามันต้องกินข้าวถูกไหมแต่ว่าข้าวเนี่ยมันแป้งเยอะ carb เยอะ อันนี้คือเรารู้นะครับ มันเป็นโปรตีน 100% แคลอรี่ต่ำเหี้ยๆ fat 0%สุดยอด ลองมาทำดูครับ